ของ Pana เนี่ยเดี๋ยวผมลองกับเลนส์ 12-60 ก่อนละกันนะครับเอาง่ายๆเป็นเลนส์ที่ใช้สารพัดประโยชน์นะครับแล้วผมใช้ถ่ายทุกอย่างบ่อยมากนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะโฟกัสได้ไม่ใกล้เท่าเลนส์ macro แต่เดี๋ยวลองดูนะกันนะอ่ะเลนส์ Leica นะครับแรกๆกว้างสุด12 มิลก็ประมาณนี้ ถ้าซูมสุดเข้าไป60 มิลจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถามว่าโฟกัสใกล้ไหม มันก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ใกล้ได้อีกไหมปึ๊บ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  ก็ได้แค่นี้ ก็จะได้เท่านี้นะครับแต่นี่คือ F4 นะครับผมขอเพิ่ม F หน่อยแล้วกันเอาเป็น F 6.3 อ่ะก็ดัน ISO เพิ่มขึ้นไปหน่อย ปึ๊บอ่ะ นี่คือภาพจากเลนส์ Leica 12-60 f 2.8 ถึง 4 นะครับ ลองหมุนดูครับ เพิ่ม F อีกสักหน่อยแล้วกันเป็น F8 ให้เท่ากันเลยอ่ะ เพิ่ม ISO เข้าไป800อ่ะ อันนี้คือซูมสุดแล้วนะ60 มิล ภาพที่ได้จะเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะถ่ายแบบสินค้าที่มันชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเราอาจจะซูมเข้าไปแบบนี้อ่ะ มันก็จะเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัดพอสมควรละเลนส์ Leica เนี่ยอ่ะปึ๊บขนาดเนี้ยคุณโอเคไหมรายละเอียดเท่านี้ชัดพอหรือยังเลนส์ Leica นะค่อนข้างถ่ายเกือบจะ macro ได้นะแต่ว่าใกล้สุดมันขนาดนี้ไม่ได้ละต้องประมาณวางอยู่ที่โต๊ะประมาณเนี้ย24 เซน24 เซนระยะใกล้สุดคือ24 เซนนะครับ ใกล้สุดประมาณนี้ใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วเห็นไหม ดังนั้นไอ้พวกไอ้เม็ดเล็กๆเนี่ยก็จะใหญ่สุดได้แค่ประมาณตรงนี้ครับ แค่นี้ อันเนี้ยคือใหญ่สุดละ เม็ดแม่งเท่าฝุ่นจริงๆดูเล็บผม